เดี๋ยวจะใบม้วนนี่บอกกันบ่
ใบ บ่ออกดอก
ใบล่างก็บอกกันบ่ เดี๋ยวแก๊สน้ำมันมือ
เอาจนดังจนเบิดแห้งไปเนาะ ดังอีดอีดหมดเลย แต่เราเขาเป็นได้สามมือว่าแล้วหมอวะ
เริ่มอยากกับรถทิมไปเนาะ
ห้องกี้กี้แต่ที่แรกเลยจนสุด ห้องอ่ะ
เออ จนออกกันดิ
ห้องจนออกสุดตกออกมือบายจนไม่ได้ตกม่านบายไปเลยน็อต
เออ
บายมือพวกรวดนะหูหลวด มันก็ใช่มันน็อตนี่แหละซุ่มนี่ได้ยังใบบ่พอสิใบแล้วหมอ
ตอน นับหมด
ซุ่มน็อตสี่เหลี่ยมคือเป่าหมดเลย
ขันผมโดนสี่เหลี่ยม7-8ใบ นับหมด
ขันหกเหลี่ยมได้10กว่าเลย
ขันบกสี่เหลี่ยมตัวหนึ่งขันน็อตซุ้มนี่ออกตัวหนึ่งออกที่ตัว
ปลาหยานบ่พอให้ได้กัน ขันมาแล้วใส่บ่ได้ซุ่มน็อตสี่เหลี่ยม
50ตัว เลย12แผ่นพ่อเดี๋ยวซื้อไม่หรอก มอเส้นตัดแกเป็นอยู่ป่ะ
เทียบมา เป็นนะครับขั้นตัด แต่ว่าเชื่อมบ่เป็น เจ้าวันนี้แล้ว ก็จะออกกำลังกายด้วย
เจ้าแล้วเจ้าไปแล้วใคร ออกไปน้องเงิน กินออกไปน้องเงิน ก็บอกเรื่องเงินผิดขีดเรื่องภายในถ้าได้กันเนาะ
มันเลยว่าขาดดินบ่
โอ้ย คือว่าแต่ก็บ่ได้เนาะ ได้ค่าน้ำมันให้กันในขึ้นในโลกอีก ไอ้หน้าลูกเงี้ยนี่
มันก็สิว่า ถ้าเอาดินมาถมได้ปลูกแรงเถอะมันก็สิวางสิบ่
ไอ้หน้าลูกเงี้ยนี่
มั่งพุ่นมั่งไปไปเสียเงินจ้ะ
เสียเวลามากหลายบุญก็ไปกัน ที่เขาเปรียบกันปวดบ่ไหวเลยเว้ย
อยู่ก้อนก็มีหมองอัดเจลาบีนะ อัดเบิร์ดจะปลูกแล้วใส่เต็มให้ นี่นะ มีเบิร์ด3-4 ถัง นี่ยาว
เข้าแล้วมาแรง บ้านไปนั่งปูกระเบื้อง
ผมกรีดยางมาเลยโอ้ย
เรียบร้อย ไปสองอันคู่ ตัวนอต
จะพันกว่า6,000ไป
ตัวละ15 บาท
เราเดินขายไง
เออห้องตัวเล็กกลางเดียวได้สองกับคู่แล้วมั้ง
160 ตัว164 ตัว
สี่มัน42ขอ
42ครับ
เพราะว่า เขาตัดออกตัดทิมคอนึงนะ สวมยืด
42
168 ตัวครับท่าน 42 40 40
เรียบร้อย ขาดเบิดแล้วครับ ตัวนี้ก็ขาด สลักก็ขาด บูทคือแตกเบิดแล้ว บูทแตกหมด ตัวใดฟังเดียวครับอันนี้ สิเปลี่ยนทั้งคู่เลย